สวัสดีค่ะ น้ำบักเสื้อผ้ามือสองค่ะลูกค้าค่ะ มาเจอกันกับน้ำนะคะ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะจ๊ะ น้ำมากับงานที่เพิ่งเข้าใหม่ๆ สดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้าเด้อลูกค้าจ๋า เมื่อเช้าเลยลงตู้กันเลยเมื่อเช้านะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นงานเสื้อเชิ้ตผ้าหนาปานกลางคุณผู้ชายค่ะ เป็นงานเกรด A ค่ะลูกค้าค่ะ ยู เอส เอ ค่ะล็อต เอส พี ของเรานั่นเองล็อตขายดีล็อตฮิตของเรานั่นเองค่ะ หรือว่าน้องป้ายแฮมเบอร์เกอร์นะคะพี่นางจ๋าน้องขอป้ายหน่อย น้องขอป้ายคู่หน่อย น้องแฮมเบอร์เกอร์ของเรานั่นเองค่ะ ป้ายนะคะ ตามด้วยรหัสกับหัวกับหาง BUC สองเจ็ดสาม U ค่ะลูกค้า BUC สองเจ็ดสาม U นะคะนานๆมีโอกาสมารีวิวจากลูกค้า ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะจำนวนตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว ต้นทุนเฉลี่ยต่อตัวนะคะ ประมาณ สามสิบหก บาทนะจ๊ะ เป็นงานผ้าหนา โอ้โห ตัวแรก เอาเลยเหรอ ตัวแรกก็มาเลยเหรอ เป็นงานผ้าหนาปานกลางจ้ะลูกค้า ฉะนั้นผ้าหนาปานกลางก็จะมีทั้งเป็นงานผ้าสำลีบางนะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะคะ กึ่งหนานะคะ ลูกค้าค่ะคะคะมาเลยในนี้นะคะ เหมาะกับบ้านเรา ไม่บางไปไม่หนาไปค่ะ ลูกค้าค่ะใส่ได้ทุกโอกาส แวนจ้ะ แวน แล้วใครที่ชอบงานสกอตสกอตนะ มีมาในนี้ หรือใครที่ชอบเรียบๆนะ มีมา <laughs> มีมาในนี้ค่ะลูกค้าค่ะ แวนจ้ะตัวนี้สวยเลย ขออนุญาตดูไซส์ให้ลูกค้า ตัวนี้แวนไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ แวนไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่เดี๋ยวจะบอกว่าไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ใหญ่ไปลูกค้า น้ำว่าน้ำใส่น้ำติดกระดุมไม่ได้ ฉะนั้นก็จะอยู่ประมาณไซส์ L นะคะ ลูกค้าค่ะ ประมาณนี้นะคะ สวยๆ ลูกค้าดูค่ะ และงานเป็นเกรด A ด้วยค่ะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอและผ้าไม่ใหม่ ไม่ต้องห่วง ตู้นี้ ตู้ เอส พี ป้ายเบอร์เกอร์ของเรา ชื่อเสียงเรียงนามเรามีมาอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะสำหรับงานป้ายเบอร์เกอร์ของเรานะคะ ผ้าค่อนข้างสะอาดนะจ๊ะ ลูกค้าค่ะ เอาไปนี่ลูกค้าสามารถขึ้นไม้แขวนขายได้เลย มีเตารีดไอน้ำสักหนึ่งตัวจ้ะ ลูกค้าสามารถขายได้เลยค่ะ ดูค่ะ สกอตมีมาหมด สีพื้นมีมาขโมยข้างในเลย ขโมยมาจากข้างในเลย Wrangler ค่ะลูกค้า สีพื้นแบบนี้มีมา สกอตมีมาจ้ะ โอ้โห Wrangler สวยมาก หล่อแท้พ่อ พ่อเอ๋ย ตรงขอบเป็นคล้ายๆสียีนจ้ะ ตรงขอบคอเป็นคล้ายๆสียีน ตัวนี้เป็นงานผ้าคอตตอน ไม่หนาไม่บางค่ะ กำลังดีค่ะ เป็นของ Wrangler ค่ะ สีกำลังสวย สีกำลังฮิตด้วยค่ะ ลูกค้าดูค่ะ คุณผู้หญิงใส่ได้นะ คุณผู้ชายใส่ได้จ้ะ ลูกค้าสวยๆนะคะ Wrangler สกอตส้มกันบ้าง แพรอันนี้ อันนี้คือแบรนด์ที่อันนี้แล้วเนาะ พี่จะไปเรื่อยๆเลยนะ โอเค สกอตส้มกันบ้างค่ะ ลูกค้าค่ะ หรือจะเป็นแบบนี้ผ้าสำลีค่ะ ไม่หนาจ้ะ ไม่หนาไม่บางค่ะ ลูกค้ากำลังดีสวยๆ โอ้โห สีเลือดหมู ตัวนี้ทำไมสวยจัง ทำไมหล่อแท้พ่อเอ้ย ดูค่ะ หล่อเนาะสวยไซส์ดีด้วยค่ะ ประมาณไซส์ L ค่ะ M L X L จ้ะลูกค้าค่ะ ประมาณนี้โคลัมเบียเป็นลายสกอตค่ะ ของโคลัมเบียค่ะ ลูกค้าตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย บาท ลูกค้าได้แบบนี้เลยนะ กองแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ แต่ว่าพนักงานสองท่านไม่ให้ไปนะ ลูกค้าไม่ให้ไปใกล้เกษียณแล้วไปไม่ได้ค่ะ ลูกค้าค่ะใกล้เกษียณแล้วนะคะ
ประโยคไปไป
อะไรนะคะฝั่งนี้ใกล้เกษียณแล้วนะคะลูกค้าเอาไปไม่ได้นะ ไปไม่ได้นะคะลูกค้าจ๋าอ่ะเขาเป็นสมบัติของบริษัทบัค สมบัติเป็นวัตถุโบราณนะคะลูกค้าค่ะอ่ะอุ้ยบุรีออกกล้องเลย ฟ้อง ฟ้องด้วยอะไรฟุตลอง ฟ้องด้วยนะคะ ไปกันต่อที่เสื้อค่ะลูกค้าค่ะไปกันต่อที่เสื้อดูค่ะลายสก๊อตสีขาวๆแบบนี้ค่ะ เป็นของแบรนด์นี้ แล้วตัวนี้ผ้าดีดีค่ะ ลูกค้าไม่ใช่ผ้าสำลี ไม่ใช่ผ้าคอตตอน แต่คล้ายเป็นแบบผ้าถักอะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหมพรมนะ ไม่หนาเท่าไหมพรม ผ้าสวยที่ให้ดูใกล้ๆนี้เพราะว่าผ้าสวยค่ะ ลูกค้าดูค่ะ กระดุมสีเทาตัวนี้สวยมากเลยอะพี่กล้วย ไม่ใช่แบรนด์แต่ทำไมสวยจังอยากให้อยู่ข้างหน้า แต่ไม่เป็นไร Wrangler เราก็ยังเลิศอยู่ อ่ะ สีแดงค่ะลูกค้าค่ะลายสก๊อต <laughs> ไว้ตรงนี้ <laughs> ห้อยคอไว้ก่อน อ่ะ เป็นแขนสั้นคอตตอนแบบนี้จ้ะลูกค้าขามีมาค่ะ สกอตค่ะ สกอตจ้ะ สีน้ำเงินแบบนี้ สีดำกันบ้าง สวยเท่มาก แล้วเกรด A ค่ะ ลูกค้า นี่ค่ะ สวยๆเลย มาทุกทรงเด้อหมายถึงว่ามาทุกสี มาทุกเนื้อผ้า แต่ไม่บางไป ไม่หนาไป ไม่ถึงขั้นอ่าสำลีหนา ไม่ถึงขั้นผ้าคอตตอนบาง ลูกค้าผิวกึ่งกลาง ขายดีจ้ะ ตัวนี้แนะนำเลย ไม่ว่าจะเป็นตลาดในไทยตลาดต่างประเทศลูกค้าตัวนี้ขายดีนะ เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวให้ลูกค้าดูนะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สี่สิบห้ากิโล ต้นทุน สามสิบหก บาท ลูกค้าเฉลี่ยแล้วต้นทุนเหลือประมาณ สามสิบหก บาท และสวยๆแบบเนี้ย เอาไปรีดนิดนึงขายตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวละสองร้อย สองร้อยห้าสิบ เพราะว่าผ้าค่อนข้างสะอาดค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาดด้วยนะคะสำลีบางบางค่ะลูกค้าสำลีบางมากนะจ๊ะ นี่ค่ะ สวย แล้วก็สำลีบางเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าไหนบอกว่าเป็นผ้าหนาปานกลางทำไมสำลีบางสำลีบางความหมายของสำลีบางคือไม่ได้บางขนาดนั้นนะ ประมาณนี้จ้ะ ไม่ได้บางขนาดนั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผ้าสำลีจะไม่เท่าคอตตอนนะสำลีบางจะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ แบบนี้จ้ะไม่บางเกินค่ะ ลูกค้า ไม่เห็นซับในแน่นอนนะคะ ลูกค้าสวยค่ะ เป็นแขนสั้นเลิศเลิศและสินค้ามีไม่เยอะด้วย ลูกค้าจ๋าสินค้ามีไม่เยอะ ลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะนะ ลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะ สินค้าซื้อครบสองหมื่นมีส่วนลดด้วยหนึ่งพันบาทนะคะ สินค้ามีไม่เยอะแต่บอกลูกค้าว่าซื้อเยอะลดเยอะ อะไรนะจ๊ะ อ๋อ มีสามลูกรวมตัวอย่างนะ โอ้ย <laughs> บอกหมดเลย โอนาวีค่ะลูกค้าค่ะ โอนาวีจ้ะลูกค้าจ้ะโอนาวีหมดกันเลยบอกหมดเลยนะคะลูกค้าค่ะ มีแค่นี้จ้ะลูกค้าค่ะ มีแค่สี่กระสอบเท่านั้น ใครรับเซตสี่กระสอบก็คือมีส่วนลดหนึ่งพันนะคะลูกค้าค่ะ แล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบัคด้วยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงใครอยากได้เซตสิบสอบถามมาค่ะลูกค้าค่ะ เราเปิดจองกันเรื่อยๆนะคะลูกค้าค่ะ ก็ถ้าเซตสิบเรามีราคาส่งให้ด้วยลดทุกลูกลดต่อลูกกันไปเลยนะจ๊ะ โอ้ตัวนี้สวยเนาะ เป็นสีคล้ายๆยีนแต่ไม่ใช่ผ้ายีนลูกค้าดูค่ะ ให้ดูเนื้อผ้าใกล้ๆ สีสวยมาก เป็นสีเหมือนเนื้อยีนจ้ะ สวยเลยอะตัวเนี้ย เกาหลีเกาใจเด้อ งานเมกานะ แต่แฟชั่นเกาหลีมากค่ะลูกค้า ดูค่ะ ขายได้ทุกกลุ่มนะ วัยลงวัยรุ่นค่ะ กลุ่มแบบว่าวัยทำงานอะไรนะจ๊ะ แวนค่ะ แวนเฮลเซนนะคะลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ Dockers ค่ะลูกค้าค่ะ เป็นของ Dockers นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสกอตแบบนี้ ขาวดำสกอตค่ะ เป็นตารางใหญ่ๆนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ สแตมฟอร์ดค่ะลูกค้าค่ะ เป็นของงานสแตมฟอร์ดนะ ตัวนี้นะคะ เป็นตารางสกอตเล็กค่ะลูกค้า สกอตเล็กสีม่วงนะ สวยเนาะ สวยเลยจ้ะ หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ The North Face ค่ะ โอ้โห The North Face เราก็มา สีเขียว ผ้าใหม่อ่ะ ลูกค้า ขออนุญาตให้ดูป้ายนะ The North Face ค่ะ ผ้าไหมใหม่ค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะ ไซส์ประมาณไซส์ L เอ็กซ์ แอล นะจ๊ะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ สีเหลืองกันบ้าง ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เป็นคอจีนค่ะ สีเหลืองไซส์ L เป็นคอจีน เป็นผ้าคอตตอนจ้ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะ เรื่องแบรนด์ มีทั้งแบรนด์ที่รู้จักและไม่รู้จัก แบรนด์บ้านเขา แบรนด์บ้านเรามีหมดค่ะ ลูกค้าค่ะค่ะค่ะมาในนี้นะคะ แบรนด์บ้านเราหมายถึงที่เรารู้จักนะ ลูกค้าค่ะ ไม่ใช่ made in เรานะลูกค้า แต่เรื่อง made in เราไม่ได้ระบุนะ ไม่แน่อาจจะเจอ made in Thailand ก็ได้นะคะ บางสินค้าบางรายการนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เราไม่ได้ระบุเลย เป็นงานอเมริกาก็จริง เป็นวัตถุดิบที่นำเข้าจากอเมริกา แต่เรื่อง made in ก็อาจจะขาทั่วโลกนะคะ นี่ค่ะ สกอตเล็ก สกอตใหญ่มีมาหมดค่ะ สำลีบาง คอตตอน ลูกค้าค่ะค่ะมาในนี้ แขนสั้นแขนยาว แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแขนยาวนะ โอนาวีสีสีชมพูพาสเทล น่ารักมาก อันนี้อะไรจ๊ะ โอนาวีเหมือนกันดูค่ะ สองตัว เขาแบบโทนเดียวกัน อันนี้อะไรจ๊ะแพรจ๊ะ แชปค่ะ ลูกค้าดูค่ะ สามตัว โอ้โห สวยเลยอะ แชปโอนาวีสองตัวค่ะ โทนสีคล้ายๆกันค่ะ ลูกค้าค่ะ โทนสีนี่คือจับอยู่ราวเดียวกันสวยเลยนะ เป็นแบบพาสเทลพาสเทลนะคะ ตัวนี้นะคะ สีเหลืองพาสเทลมาอีกจ้ะ สีเหลืองพาสเทลมาอีกนะคะ ลูกค้าค่ะ สกอตค่ะ สกอตจ้ะ ลูกค้า มาค่ะ สีฟ้า ฟ้าคราม แวนฮิลเซน ลูกค้าค่ะ ฟ้าคราม สกอตจ้ะ สวยๆค่ะ ลูกค้า เกรด A นะคะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขาดเปื้อนดำมีเจอ ตัวนี้เป็นงานวินเทจนะคะ งานวินเทจนะคะ ตัวนี้นะคะ ยู เอส Polo เราก็มาค่ะ ลูกค้าค่ะ ยู เอส Polo นะคะ ยู เอส Polo นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคอตตอนนะ แต่ว่าเป็นเนื้อสียีนจ้ะ ลูกค้า สวยๆ เป็นผ้าออกฟอร์ด สแตมฟอร์ดค่ะ ลูกค้าค่ะ เหมือน เหมือนผ้าคอตตอนเนาะ เหมือนคล้ายๆผ้าลินินอะ ถ้าลูกค้าตามหาผ้าออกฟอร์ดจะเจอในนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานคอตตอน หกสิบ โพลี สี่สิบ นะ แต่ว่าสวยเนาะ ใช่ใช่เป็นผ้าออกฟอร์ดนะคะ ลูกค้าค่ะ เออสวย ลูกค้า คล้ายๆ คล้ายๆ เอาจริงๆนะ เหมือนผ้าลินินเลย หรือว่าออกฟอร์ดกับลินินเขาคืออันเดียวกัน แต่สวย ลูกค้าค่ะ อะไรนะคะ ออกฟอร์ดเหรอคะ เนาะ ใกล้เคียงนะคะ ใกล้เคียงกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ โอ้ย อันนี้ อาริโซนาค่ะ โอ้ย ตัวนี้สวยจัง เป็น two-tone เป็น เป็น two-tone นะคะ ลูกค้าค่ะ ข้างบน <laughs> สำเนียงก็จะเป็นนิดนึง เป็นคนลอสแองเจลิสนะคะ อ่ะ เป็น two-tone ค่ะ ข้างบนเป็นสีส้มนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นส้มๆ แต่แบบว่า fade fade นิดนึง สวยเด้อ ไม่ใช่สีเก่านะคะ ลูกค้าค่ะ ผ้ายังใหม่อยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าเป็นดีไซน์ของเขาเก๋อะ เก๋เลยลูกค้า มาค่ะ อุ้ย ลายสวย ลายสวยจ้ะ สกอตค่ะ ลูกค้าค่ะ เรามาที่สกอต อ่า สีพื้นค่ะ สีชมพูจ้ะ วันแหวว วันแหวว สกอตค่ะ ลูกค้า ห้าพันห้าร้อย บาท เน้นย้ำอีกรอบค่ะ ลูกค้าค่ะ ไอช็อตค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ ไอช็อตนะคะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ สี่สิบห้า โลจ้ะ ต้นทุน สามสิบหก บาทเท่านั้น ลูกค้าสุดคุ้ม ลูกค้าได้ไปทั้งกระสอบเลยนะ สี่สิบห้า โล ใครชอบกระสอบรีวิว เอากระสอบรีวิวจ้ะ ลูกค้าค่ะ ใครบอกว่าอุ้ยน้ำพูดเยอะไปอยากได้กระสอบใหม่ได้ค่ะ ลูกค้ากระสอบใหม่ได้เหมือนกัน แต่ข้อดีของการรับกระสอบใหม่ ลูกค้า ลูกค้าก็จะเห็นแล้วว่าในกระสอบนี้ลูกค้าจะได้อะไรบ้าง จะได้แบบไหนบ้างนะคะ เอ่อ ดีไซน์ประมาณไหนตัวไหนลูกค้าก็จะได้ประมาณนั้นไปเลยนะคะ ตามที่รีวิวนะคะ แต่ถ้าเอากระสอบใหม่ดีเหมือนกันค่ะ ลูกค้าค่ะ เพราะก็จะไปเป็นกระสอบอัดแน่นนะคะ แล้วก็ไปลุ้นเองด้วยนะคะ
น้ำรอบแรกน้ำบอกว่ารับเป็นกระสอบใหม่น้ำอธิบาย
อ๋อ ใช่ไหมพูดผิด
ข้อดีของกระสอบใหม่
ข้อดีของกระสอบรีวิว ขอโทษค่ะ ลูกค้าจ๋า หนูว่าอยู่ดูหันไปทำไมทุกคนทำหน้าแบบ <laughs> หน้าเลิกละลูกค้าน้องพูดผิด ถ้าลูกค้ารับกระสอบรีวิวนะ ก็จะได้ตามรีวิวครบทุกตัวนะคะ เอาง่ายๆเลยนะคะ แต่ถ้ารับเป็นกระสอบใหม่ก็เป็นกระสอบอัดแน่นไปลุ้นเองอีกทีนึง แต่ไม่ต้องห่วงค่ะสินค้าเป็นเกรด A เหมือนกันอยู่ในหมวดประเภทเดียวกันก็คือเสื้อเสื้อเชิ้ตอ่าผ้าหนาปานกลางคุณผู้ชายนะคะ อยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ แต่รูปแบบแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นมือสองแตกต่างกันไปนะคะ เรื่องสีเรื่องไซส์นะคะ เรื่องลายเนื้อพงเนื้อผ้านะจะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าสวยเหมือนกันเกรด A เหมือนกันจ้ะลูกค้าขาดูค่ะ สวยๆเลย แต่ว่าพี่ตีอันนี้เจอเปื้อนเจอขาดยัง ยังยังไม่เจอเปื้อนเจอขาดลูกค้า ก็คือเป็นเกรด A นะคะ เปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ออกออกเสียงให้หนูหน่อย
อะไรนะจ๊ะ โอ้ยแพ้เอ้ย <laughs> ออกเสียงให้หนูหน่อยว่าซ่าน
มัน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 คือแบบ
เอ็ดดี้อะไรสักอย่างพี่จำไม่ได้
บาวเนอร์บอลเนอร์
ก็จะเป็นเอ็ดดี้อะไรสักอย่างนะคะลูกค้าเป็นงานแบรนด์เหมือนกันนะคะ แบรนด์ฝั่งทางบ้านเขาเหมือนกัน แวนค่ะลูกค้าค่ะแวนจ้ะ วัยลงวัยรุ่นได้ Banana Republic ค่ะ ลูกค้าค่ะ Banana นะคะ สีชมพูพาสเทล Old Navy จ้าหูสกอต สกอตดำอะดำขาวสวย แล้วกระดุมออกแนวสีน้ำตาลจ้ะลูกค้า Old Navy
ซี เค
ซี เค ค่ะ Calvin Klein ค่ะ ต้องโชว์นิดนึง ซี เค ค่ะ ซี เค นี่แบรนด์บ้านเราขายง่ายนะ เมื่อก่อนอาจจะไม่ดังมากทุกวันนี้ดังแล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ ซี เค Calvin Klein นะคะ ใครที่แบบมี ซี เค ติดไปนะ ลูกค้าอย่าไปขายตัวละร้อยตัวละร้อยห้าสิบเด้อ ลูกค้าจะสามารถอัพราคาได้นะคะ ดูกระดุมเขาสวยมาก ซี เค ตัวนี้ กระดุมค่ะ ปั๊ม ซี เค ค่ะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็เป็นสีดำอ่าเป็นเทาเงานะคะ แล้วก็จะเป็นเอ่อปั๊มขีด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 นะคะ แล้วมี ซี เค นะ กระดุมสวยมากตัวนี้นะโอ้สวยเนาะโอ้เท่เลย แวนค่ะ ลูกค้าค่ะ Van of the Well เด้อลูกค้าวัยลงวัยรุ่นนะคะ ใส่ได้ Van of the Well นะคะ ตัวนี้นะคะลายสกอตค่ะ ลูกค้าค่ะ ผ้าคอตตอนนะคะ หนาขึ้นมานิดนึง Old Navy จ้ะ Old Navy
โอนาวี
Old Navy ค่ะ ลูกค้าค่ะ Old Navy Old Navy จ้ะลูกค้างานเมกาพลาดไม่ได้กับแบรนด์ Old Navy นะคะ Old Navy จ้ะตัวนี้ สวยๆค่ะ Old Navy สีสวยๆดิสอุ้ยอันนี้เจ้าหญิงเอ้ยเจ้าสาวใช่ไหมดิสนีย์ค่ะ
ดิสนีย์
ที่เป็นเจ้าสาว ผีเจ้าสาว สวยอะลูกค้าข้างหลังค่ะ เป็น โอ้สวยเนาะสวยเลยค่ะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นของดิสนีย์นะคะ ตัวนี้นะคะของดิสนีย์จ้ะลายสวยเท่มากวัยรุ่นใส่ได้เลยสวย นี่ค่ะ ลูกค้าสีพื้นๆก็มาสกอตตากลาง <laughs> สกอตตากลาง <laughs> มีตาเล็กตากลางตาใหญ่
สามารถเลือกได้
<laughs> สีพื้นจ้ะราค่ะสีพื้นพื้นมานี่สกอตตาใหญ่ค่ะลูกค้าสกอตตาใหญ่นะคะ สีพื้นจ้ะลูกค้าค่ะสีพื้นนะจ๊ะสกอตตาใหญ่ค่ะลูกค้าค่ะตาใหญ่นะจ๊ะสกอตตาใหญ่จ้ะลูกค้าตาใหญ่จ้ะ อุ้ยอันนี้ลาย สวยจัง มีลายๆแบบนี้มาด้วยนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สกอตค่ะ ตะกางค่ะลูกค้าตะกาง โอนาวีจ้ะ สวยๆแบบนี้ค่ะ ไซส์ L เอ็กซ์ แอล นะคะ Superdry โอ้โห ข้างหลังกระดุมตัวนี้สวยจัง Superdry ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะป้าย Superdry จ้ะ ป้ายเขาเป็น Superdry กระดุมอันนี้ไว้ spare หรือเปล่า ไม่ค่ะ เขาไว้ปักหมุดกับป้ายค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ขออนุญาต แล้วตรงกระเป๋าเสื้อก็จะสกรีน อ่า เขาเรียกว่าอะไร Superdry ค่ะ ลูกค้าค่ะ เป็นคล้ายๆกับติดอาร์มอะลูกค้า เป็น Superdry แล้วก็จะเป็นกระดุมค่ะ กระดุมก็ปั๊ม Superdry ค่ะ กระดุมเขาเป็นสีดำๆเงาๆเหลืองๆนะคะ ลูกค้าค่ะ แล้วก็ตัวเสื้อเขาจะเป็นลายสก๊อตสีแดงแบบนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ Superdry นะจ๊ะ Wrangler จ้า Wrangler ปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ด ไว้ไว้ตายไว้ตาย อ่ะ ลูกค้าค่ะ Wrangler ค่ะ สีพื้นค่ะ แล้วเป็นแขนสั้นด้วยตัวนี้ Wrangler จ้ะ สวยๆค่ะ Gap จ้ะ สก๊อตเขียว รูทหกหกค่ะ ลูกค้าค่ะ สก๊อตจ้ะ มากันสีดำๆกันบ้าง สก๊อตดำๆค่ะ ลูกค้าค่ะ ตาใหญ่ๆนะจ๊ะ สีพื้นน้ำตาลค่ะ อันนี้แบบนี้เท่เนาะ เท่เลยค่ะ ลูกค้า สวย สก๊อตค่ะ สีพื้นค่ะ ข้อดีอ่ะ ลูกค้าจริงๆ เพราะว่าในนี้มันมีทั้งสก๊อตมีทั้งสีพื้นค่ะ ลูกค้าคะๆมาเลยในนี้นะคะ ใครชอบสีพื้นก็มา ใครชอบสก๊อตก็มีจ้ะ ลูกค้าคะๆมาในนี้แล้วเนื้อผ้าดี อยากให้ลูกค้ามาเห็นเนื้อผ้า เนื้อผ้าค่อนข้างดีจ้ะ ลูกค้าค่ะ เนื้อผ้าก็จะเป็นเกรดของทางอเมริกาเขาเลยนะคะ สวย แล้วก็เป็นเกรด A ด้วยนะคะ อาจจะมีขาดเปื้อนดำบ้างเสียหายบ้างนะ ลูกค้าค่ะ มีเจอนะ ถึงกระสอบนี้ คนที่ใส่ไม้แขวนให้เราบอกว่ายังไม่เจอ แต่เราก็ไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ลูกค้าค่ะ ไม่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ๊ยไม่ได้พูดนะ ตากล้องบอกสายตาไม่ค่อยดีนะ ไม่ได้พูดนะ ลูกค้าค่ะ แต่ลูกค้าต้องไปดูอีกทีนึง ต้องไปคัดแยกอีกทีนึงนะคะ อาจจะมีจุดเล็กจุดน้อยหรือเปล่า นี่ลูกค้าต้องไปคัดแยกอีกทีนึงนะคะ เปอร์เซ็นต์เสียหายที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะจ๊ะ แต่จริงๆจากที่น้ำดูผ่านๆน้ำก็ยังไม่เห็นเหมือนกันนะ มีสี่ตานะวันเนี้ย ยังไม่เห็นเหมือนกันนะคะ ลูกค้าค่ะ
ขาเราไปน้ำโดนนะ
<laughs> ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวน้ำโดนคนแรกเลย
พอน้ำมีจ้ะ
น้ำมีสี่ตา แต่ว่าลูกค้าจ๋าอย่างที่บอกเนาะ เปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอบ้างเพราะเป็นงานมือสองนะคะ แต่ว่าสวย ป้ายห้อยใช่ไหม ป้ายเหมือนป้ายมือหนึ่งนะคะ ลูกค้า อันนี้สีพื้นลูกค้าเป็นคล้ายๆสียีน แต่ว่าเป็นเนื้อคอตตอนนะคะ สวย Amazon ตัวเนี้ยของ Amazon นะคะ ลูกค้าค่ะ สียีนจ้ะ มอชิโมค่ะ สียีนจ้ะเป็นเนื้อ cotton ค่ะ สียีนแต่เนื้อ cotton ไม่ไม่บางนะคะลูกค้าโอนาวีลายริ้วกันบ้างจ้ะ แก๊ปค่ะลูกค้าค่ะสกอตเล็กค่ะลูกค้าค่ะสกอต
ไม่นะ
สกอตจิ๋วนะคะบานาน่าค่ะสกอตกลางค่ะลูกค้าบานาน่านะสกอตกลางนะคะ อันนี้อะไรคะแรงเลอร์สกอตใหญ่ค่ะลูกค้า
เอาใหม่อีกรอบ ตกใจเลือด
Wrangler ค่ะลูกค้าตัวนี้เป็นสกอตใหญ่นะติดเล่นนะเราอะสกอตใหญ่จ้ะลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นของ Wrangler นะคะ สีน้ำเงินจ้ะลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูครบทุกตัวเลยนะคะลูกค้า ครบทุกตัวเลยไปพร้อมๆกันเลย ใครที่อยากได้กระสอบนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วง ทุกตัวผ่านการรีวิวแล้วทั้งหมดนะจ๊ะลูกค้าได้ตามนี้เลย
พี่น้องกัญญาบอกว่าสวย
สวยพี่น้องหนู หนู
สวยเลยอ่ะ
<laughs> พี่น้องกัญญาบอกว่าสวย หนูแหละหนูว่า
ที่เขาอาจจะคอมเมนต์มาสักพักแล้ว
อ๋อ มาสักพักแล้วนะ พี่น้องกัญญาค่ะ ซี เอฟ ได้นะ ได้ตามรีวิวครบทุกตัวเลยจ้ะพี่ หายไปตัวสองตัวไม่มีแน่นอนนะคะ คุณพี่ขาได้ครบ สี่สิบห้า กิโลแน่นอนนะจ๊ะ สวยๆเลยค่ะ สกอตค่ะ ลูกค้า ตาเล็กตาใหญ่มีมาหมดเลยนะจ๊ะ อะไรนะจ๊ะ Redhead ค่ะไอเป็ดหัวแดงค่ะ ลูกค้าค่ะ Redhead ค่ะ Quiksilver จ้ะ ขอเปลี่ยนตำแหน่งนี้นะ Quiksilver ค่ะลูกค้าค่ะ สีน้ำเงินนะคะลายสกอตของ Quiksilver นะจ๊ะแบรนด์อันนี้ก็จะรู้จักกันทั่วไปอยู่แล้วนะคะลูกค้าค่ะ Quiksilver นะคะ สกอตจ้ะลูกค้า สกอตสีน้ำเงิน American Rag ค่ะลูกค้าค่ะ เป็นสีดำสวยๆ สีดำ fade fade จ้ะไม่ได้ดำสนิทนะ เป็นแขนสั้น Under Armour อุ้ยแบรนด์กีฬาเราก็มา Under Armour จ้ะลูกค้าขาเป็นสีน้ำเงินสกอตนะคะ ตัวนี้นะคะ Chaps ค่ะ สกอตเล็กค่ะ ลูกค้าค่ะ Chaps นะคะลูกค้าค่ะอันนี้เรารีวิวให้ลูกค้าดูกันทุกตัวเลยนะ ใครที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ได้เลยตากล้องเหยียบเข้ามาได้ไหมตากล้องจ๋า ดูค่ะ ดูบนราว เลิศมาก สวยเลย มีตั้งแต่สี่ผืนตากล้องอย่าทำลูกค้าหนูหน้าทิ่มนะตากล้องจ๋าถือกล้องดีๆนะ มีตั้งแต่สี่ผืน ยันลายสกอตค่ะ ลูกค้าค่ะ ยันลายริ้ว สกอตจ้ะสี่พื้นค่ะสี่พื้นจ้ะลูกค้าค่ะ แขนสั้นเราก็มี แขนยาวเราก็มีดูเนื้อผ้าใกล้ๆ เนื้อผ้าดีมากลูกค้า ไม่ใช่เนื้อผ้าบางเกินไป ไม่ใช่เนื้อผ้าหนาเกินไปค่ะ ลูกค้างานเมกาล็อต เอส พี ของเรา ป้ายน้องแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ รหัส BUC สอง เจ็ด สาม ยู ค่ะ ลูกค้าขาฝากไว้ด้วย ห้าพันห้าร้อย บาท สี่สิบห้า กิโลต้นทุนแค่ สามสิบหก บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถ ซี เอฟ ไลน์นี้ก็ได้นะคะ หรือทักหาแอดมินก็ได้หรือโทรหาพนักงานขายได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้หมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ